อุ่นน่าจะย้ายมาอยู่บ้านนี้ตั้งนานแล้วนะ ใกล้ห้างดีด้วย
ก็บ้านเก่าค่าเช่ามันถูกอ่ะนี่ เนี่ยนะถ้าเขาไม่ซ่อมบ้านใหม่นะ อุ่นก็ไม่มาอยู่ที่นี่หรอก ค่าเช่าแพงจะตาย
แหม เอานะ เดี๋ยวพอมีเงินเมื่อไหร่อ่ะ เดี๋ยวจะช่วยออก
โอ้ยเคน เนต
เนต
เนต เนต ดีใจจังเลยที่ได้กลับมา
<laughs> ยินดีต้อนรับสู่บ้านใหม่นะ
สวัสดีค่ะคุณแทน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ้านใหม่นี่น่าอยู่จังเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณแทนที่มาส่ง จะขึ้นไปบนบ้านก่อนไหมคะ
ผมว่าผมกลับเลยดีกว่าครับ คุณเนตจะได้พักผ่อนด้วย ผมกลับก่อนนะครับ
ขอบคุณนะคะ
นะครับผม
ใจจ้ะ
นี่เน่ไปดูบ้านใหม่กัน นี่นะ
อุ้ยต้นไม้เยอะมากอะ
จะพา นี่จะพาเน่ไปดูห้องนอนของเราด้วยนอนด้วยกัน
ตื่นเต้น
เนต เนต นี่เนต ถามจริงๆเหอะ นี่ตกลงเน่กับคุณชนเนี่ยคิดอะไรกันแน่ฮะ แล้ว เรื่องแหวนนี่ด้วย ตกลง แลกกันเฉยๆ หรือว่า มีความหมายอะไรหรือเปล่านะ
โอ้ยอุ่นนี่ น่ารำคาญจริงเลยถามอยู่ได้
นี่ ถ้าเน่รำคาญเนี่ยนะ เน่ก็ต้องบอกอุ่นไง อุ่นจะได้ไม่ถาม ดีไหม
ไม่ถามให้ตายก็ไม่บอก
ไม่บอกใช่ไหมเนต ไม่บอกก็ต้อง นี่เลย นี่เลย จะบอกอุ่นไหม จะบอกอุ่นไหม นี่นี่นี่บอกเดี๋ยวนี้ บอกเดี๋ยวนี้ บอกเดี๋ยวนี้ บอกเดี๋ยวนี้
แม่จ๋าอยู่ส่วนไหนของโลกพ่ออยู่ที่ดวงจันทร์นะ รักนะเด็กโง่
ไม่ได้อยู่ที่ไหนหรอก อยู่ใกล้ๆพ่อนี่แหละ นี่
โอ้โห ดีจังเลยแต่ทำไมไม่เห็นหน้าล่ะ
<laughs> หันมาสิ
เอา
อยู่นี่
คุณแม่ครับ คุณพ่อครับ
ลูกชน
เฮ้ยเจ้าชน
โอ้ย
เอาเข้าไปนี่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 มีพ่อด้วยมีพ่อด้วย
โอ้โหคิดถึงคุณพ่อ
โอ้
โอ้ยนี่ไม่ต้องเลย ไม่ต้องมาทำปากหวานกับแม่ คิดถึงแม่แล้วหายไปไหนมาตั้งนาน
เจ้าชนงานเข้าแล้วนะ ตอบแม่เขาดีๆ
คุณแม่ครับ แม่อย่าโกรธผมสิครับ ผมก็ไป ทำงาน
โอ๊ย
ทำงาน
ทำงานปกติอะลูกไปทำงานก็แค่ไม่กี่วันไม่ใช่เหรอครับ และนี่อะไรอะเล่นหายไปเป็นเดือนเลยอะรู้บ้างไหมว่าพ่อกับแม่เป็นห่วงมากแค่ไหนเนี่ย
ใช่
อืม
แม่ครับ ผมขอโทษนะครับ เดี๋ยวผมจะยอมโดนลงโทษเลยนะครับ ด้วยการเป็นเหยื่ออาหารฝีมือคุณพ่อ
เฮ้ยอะไรวะแกนี่มันเจริญจริงๆอ่ะนี่ลงโทษใครกันแน่เนี่ย ลงโทษแกแต่พ่อเหนื่อยนะ
เอานะคุณน่ะ
นะครับคุณพ่อ นะนะครับคุณพ่อทำอาหารให้ผมกินหน่อยนะ
ทำไมใช่แกนะ
ผมไม่ได้กินฝีมือคุณพ่อมานานแล้ว
ไม่มีทาง
โอเคไหม
โอเคตกลง
โอเคไป มาครับมา
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ฝีมือยังเหมือนเดิมไหมครับ
เดี๋ยวลองดู
โอ้ยหอมจังเลยอ่ะ อืม เคนว่า เรามาเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นกันดีไหม
จะเปิดร้านเนี่ยทำเป็นเหรอจ๊ะ
เออ ไม่เป็นอ่ะ ก็ อุ่นทำไงเดี๋ยวเคนขายเอง
นี่เคนจะบ้าเหรอไงอุ่นมีงานประจำแล้วนะ
ก็ขายช่วงเย็นๆก็ได้ตอนอุ่นเลิกงานน่ะ
โอ้โหนี่เคนกะจะให้อุ่นเป็นโอชินเนาะ
นี่จะบ้าเหรอเนี่ย นี่เคนอยากทำจริงๆเหรอ
ก็ ใช่อ่ะ คือเคนอ่ะชอบอาหารญี่ปุ่นแล้วก็ อยากเปิดร้านอาหารเล็กๆอ่ะขายไม่กี่อย่างหรอก
งั้นเอางี้ไหมเราก็ออกแบบอาหารเนี่ยนะให้มันเป็นแบบวัยรุ่นนิดนึงแล้วก็น่ากินไง
อือฮึแล้วก็ตกแต่งร้านเป็นแบบสไตล์ทันสมัยญี่ปุ่นอะไรแบบเนี้ย
อืม เห็นเหมือนกันใช่ไหม Yes.
สวัสดีครับ
นายชน มาที่นี่ได้ไง
สวัสดีค่ะคุณชนเป็นไงคะมายากไหมคะ
ไม่ยากเลยครับคุณอุ่นนะบอกทางผมละเอียดมากเลยนะครับ ดีจังผมมาทานอาหารเช้าพอดีเลย ผมมีของมาฝาก
ชนคะ แหม น่ารักจังเลยรู้ด้วยว่านี่เป็นของโปรดทิพย์เลยนะคะเนี่ยขอบคุณนะคะชน
ทิป
ค่ะ ไปดูหนังกันดีกว่านะคะเดี๋ยวจะไม่ทันรอบหนังไปค่ะ
จะไปดูหนังกับแฟนนายก็ไปสิมาที่นี่ทำไม
คือมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
ไปเลยเถอะค่ะเจ้าของบ้านเขาไล่แล้วจะอยู่ทำไมล่ะไปค่ะ ชนคะไป
ชนไปรถทิพย์นะคะรถชนน่ะทิ้งไว้นี่แหละนะ
เดี๋ยวทิพย์ครับ นี่มันเรื่องอะไรกันครับเนี่ย
ก็ทิพย์ก็พยายามรักษาหน้าคุณจากนางเด็กนั่นอยู่ไงคะ ถ้าให้ข้าวหมูอบนี่ไปรับรองว่ามันก็ต้องปาใส่หน้าชนแน่ๆ
แต่ว่าเขาจะทำอะไรผมเนี่ย มันก็เรื่องของผมนะ แล้วคุณตามผมมาได้ยังไงเนี่ย
ก็ทิพย์ขับรถไปหาชนที่บ้านเห็นชนขับรถออกมาทิพย์ก็เลยขับตามมา ชนคะ ตั้งแต่ที่เกาะ ชนไม่รับสายโทรศัพท์ทิพย์เลยนะ
ทิพย์ ผมว่าเราต้องคุยกันให้รู้เรื่องแล้วล่ะ ผมยอมให้คุณเข้าใจผิดเรื่องผมไม่ได้อีกแล้วนะ
ชนพูดถึงเรื่องอะไรคะ
นี่ดูอะไรกัน
เฮ้ย
ที่ผ่านมานะ ผมอาจจะพูดกับคุณไม่เคลียร์ ทำให้คุณเข้าใจผมผิด แต่วันนี้ผมจะเคลียร์ให้หมดเลย
ชนพูดถึงอะไรคะ
ทิพย์ครับ ที่ฟังผมนะ เรื่องระหว่างเราสองคนนะ ผมว่ามันเป็นได้แค่เพื่อนกันจริงๆ มันไม่สามารถไปอะไรอย่างอื่นไปได้หรอก เชื่อผมนะครับ
ทำไมคะชน ทิพย์ไม่ดีตรงไหนทำไมชนถึงรักทิพย์ไม่ได้อะ
ทิพย์ครับ คือมันไม่เกี่ยวกับทิพย์นะ มันเป็นเพราะผม รักคนอื่นแล้ว
ชนรักนางเด็กนั่นใช่ไหม ใช่ไหมคะทิพย์ไม่ยอมนะ
ทิพย์ครับ ทิพย์ ผมจะรักใครมันไม่สำคัญหรอกนะครับ แต่คุณจำไว้นะ ว่าผมจะเป็นเพื่อนที่ดีของคุณตลอดไป นะครับ
ไม่จริงอ่ะทิพย์ไม่เชื่อ ชนทิพย์ไม่เชื่อ
ทิพย์ ทิพย์
ไม่จริงใช่ไหมคะไม่จริงใช่ไหมชน
ทิพย์ ทิพย์ครับ ทิพย์ มันเป็นความจริง คุณต้องยอมรับให้ได้นะครับ คุณเนตร
เป็นเพราะแกคนเดียวนางเนตรชนก
คุณเนตรคุณเนตร
ปล่อยฉัน ฉันจะไปทำงาน
คุณก็หายงอนผมก่อนสิครับผมถึงจะปล่อยคุณ
ฉันไม่ได้งอน
อาการแบบเนี้ย คุณงอนผมชัดๆเลย
นี่ ถ้าฉันหายงอนแล้วนายจะกลับไปใช่ไหมถ้าอย่างนั้นฉันหายงอนละ
ถ้าคุณหายงอนเนี่ย คุณก็ต้องยิ้มสิครับ
กลับไปได้หรือยัง
อ้าว คุณหายงอนผมแล้วอ่ะ คุณยังจะไล่ผมอีกทำไมล่ะ คุณเนตร ดีกับผมนะ
ไม่
นะ นะนะนะ
ไม่
คุณแอบยิ้มอ่ะ
ฉันไม่ได้ยิ้ม
นี่ไง นะครับดีกับผมนะ
ไม่
นะครับนะนะ นะครับ
ไม่
ยิ้มก่อน
ไม่
นี่ ผมว่าคุณดีกับผมได้แล้วนะเพื่อนคุณเนี่ยเขาลุ้นจนเหนื่อยแล้ว
อยากให้ฉันหายงอนใช่ไหม
ใช่
ถ้าอย่างนั้นก็ไปทำงานแทนฉัน
ได้ครับผม
ร้ายเหลือเกิน เธอทำเป็นไม่สนใคร
แน่คุณชนเนี่ยแบบว่าเป็นแฟนกันแล้วใช่ไหม
ลึก